Comfort zone ของจอยเหรอคะ คือการที่เราสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เท่าที่เราอยากจะทำ
และการที่ทุกคนยอมรับเราในแบบที่เราเป็น
การที่ผมมาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ และภูมิใจที่ส่งลูกเรียนจนจบปริญญา
การที่เราได้ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ได้ออกมาทำงาน ได้พบปะผู้คน ได้ประสบการณ์ใหม่เรื่อยๆ
การที่เราเลือกที่จะมี work life balance ที่ดีได้
และการที่เรามีตัวตนอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่
ตอนที่เรามีเวลาให้ลูก ดูเขาทำในสิ่งที่ชอบ
และมีเวลามากพอที่จะพาเขาทำกิจกรรมที่เขาสนใจได้ในทุกๆเรื่อง
เวลาที่คนเราไม่ตัดสินใครจากสีผม
รอยสักหรือรูปลักษณ์ภายนอก
อยากให้ทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ ไม่มีการแบ่งแยกเพศ ให้เกียรติ และให้โอกาสเท่ากันหมด
อยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ได้ใช้ความสามารถและก็นำประสบการณ์มาใช้ให้เป็นประโยชน์
อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองได้ เหมือนเต๋าที่แต่งหน้า เขียนคิ้ว ทาปาก พูดคะ พูดครับ ได้ตามต้องการ ทั้งกับเพื่อนพนักงานและลูกค้า
อยากให้มีพื้นที่สำหรับคนพิการ ให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องให้ทุกคนคอยเป็นห่วง
อยากให้ทุกที่มีความหลากหลาย เราถกเถียงกันได้อย่างเคารพกัน ไม่ว่าจะอายุน้อย อายุมาก ต่างชาติหรือว่าคนไทย เพราะนั่นคือการที่ทำให้เราได้ explore something new อยู่ตลอดเวลา
นับอยากให้พ่อแม่ทุกคนได้มีโอกาสสอนและดูแลลูกๆตั้งแต่เกิด ดูเขาเติบโต และมีวันลาสำหรับดูแลครอบครัวเวลาที่เขาป่วย
อยากให้มองว่าเรื่องการสักหรือการทำสีผม ไม่ได้แสดงถึงตัวตนของคนเราทั้งหมด
พวกเรามีความสุขที่ได้แต่งเติมสีสันให้กับตัวเรา ซึ่งผมมองว่าทุกคนก็มีความชอบไม่เหมือนกัน และสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ควรเป็นสิ่งที่มาปิดกั้น ไม่ให้เราแสดงศักยภาพออกมาได้
เพราะความสามารถและวุฒิภาวะไม่ได้กำหนดกันด้วยอายุ หรือรูปลักษณ์ภายนอก โลกเราคงเป็นบ้านที่แสนจะอบอุ่นสำหรับทุกคนได้ ถ้าทุกคนมี comfort zone ที่ต้อนรับความหลากหลาย ปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม มองกันที่ตัวตนข้างใน เพราะทุกคนต่างมีชีวิตในแบบของตัวเอง ให้ทุกพื้นที่ในโลกเป็นบ้านที่ต้อนรับความแตกต่างของทุกคน